Best Practice นวัตกรรมด้านหลักสูตร การพัฒนาหลักสูตรโรงเรียนวัดคีรีวง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้วยกระบวนการ CPIORN Model โดยนางสาวรัชฎา กำพวน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียน Watkeereewong สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานี เขต1โรงเรียนวัดคีรีวงเป็นหนึ่งในสถานศึกษานำร่องในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีภารกิจหลักในการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ อีกทั้งยังมีบทบาทในการจัดทำหลักสูตรให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานี พุทธศักราช 2566 สอดคล้องบริบทของผู้เรียน ความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนวัดคีรีวงเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสร้างโอกาส และพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 บริหารแบบมีส่วนร่วมตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการเข้าร่วมเป็นหนึ่งในสถานศึกษานำร่องในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ร่วมกับศึกษาเอกสาร เช่น ผลการประเมินการใช้หลักสูตรรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา พบว่าผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาในมาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียนที่ไม่บรรลุค่าเป้าหมายของสถานศึกษา จากข้อมูลข้างต้นทำให้ข้าพเจ้าสนใจที่จะพัฒนาหลักสูตรโรงเรียนวัดคีรีวง ให้เป็นไปตามหลักสูตรพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานี พุทธศักราช 2566 เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาให้บรรลุค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ด้วยกระบวนการ CPIORN Model ดังต่อไปนี้ C Curriculum Analyze การวิเคราะห์หลักสูตร P Planning การวางแผนหลักสูตรและการเรียนรู้ I Integrated Learning การจัดการเรียนรู้บูรณาการ O Observation การติดตามและประเมินผล R Reflection การสะท้อนผลและปรับปรุง N Network การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ร้อยละ 90.03 ของผลการจัดการศึกษาด้านคุณภาพผู้เรียน บรรลุค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ร้อยละ 100 ของห้องเรียนมีชิ้นงานห้องเรียนนวัตกรรม เพื่อชุมชนที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้บูรณาการ ร้อยละ 100 ของครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการ
ผลการจัดการศึกษาด้านคุณภาพผู้เรียนอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ผลการประเมินการใช้หลักสูตรโรงเรียนวัดคีรีวงอยู่ในระดับดีเยี่ยม